ยิ้มใหญ่เลย
<laughs> สบายใช่ไหมคะคุณลูกค้าขา ฟองว่ายน้ำทำไมล่ะลูก
ฟังไว้นะ
ป๊าป๊าไม่ได้พามาว่ายน้ำค่ะ มันชิวเกินดูแต่ละตัวนิ่ง เดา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 จังไหนก็บ่รู้น้องฟางน้องฟางว่า you doing เอ้าเอาถ่ายอยู่แล้วป๊าป๊า กาบกาบกาบเตะอาบน้ำในคลองบ้านกระจ่างแลมาหาในคลองมีฟงฟองฟูฟงฟองฟู อ่างฟองจะอาบน้ำในคลองปลาก็มาต่อตูด อาฟงครับสวยสวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง HI-END Channel นะครับวันนี้ครับทุกคนฮะก็เราก็จะมาอาบน้ำให้คุณแม่ลูกสามกันนะ คุณแม่ลูกสามต้องอาบน้ำแล้วเพราะว่าใกล้คลอดแล้วนะอีกอาทิตย์เดียวเองนะก็จะคลอดแล้วนะครับทุกคนนะผมอยากจะให้ทุกคนดูตอนนี้ท้องป่องมากทุกคน
ไหนดูหน่อย
มาดูขู่แม่หน่อยท้องป่องมากนะทุกคนนะแบบป่องออกมาขนาดนี้แล้วนะทุกคนแล้วก็หัวนมใกล้ตั้งเต้าแล้วนะ จะเป็นขู่แม่แล้วเห็นปากกังฟูไหม
โอ้โหกังฟู ปากเหม็นมาก
ฟ่านๆตอนนี้นะครับมีลูกอยู่ในท้องเขานะ3ตัวนะครับทุกคนนะเยอะมากนะ3ตัวกับหมาตัวแค่นี้นะปอมๆนะทุกคนนะบางคนอาจจะถามว่าอาบน้ำให้หมาท้องได้หรือเปล่าทุกคนตรรกะเดียวกันเลยฮะคือคนที่ตั้งครรภ์ในสุภาพสตรีในคนมนุษย์เนี่ยนะครับทุกคนฮะยังอาบน้ำได้สุนัขก็เช่นกันนะครับแต่ว่าเราต้องดูพฤติกรรมก่อนถ้าเกิดมันดื้อมันซนเหมือนบักอันนี้นะครับทุกคนนะสมมติอาฟงตั้งท้องเนี่ยการอาบน้ำของเขาเนี่ยเราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเราต้องอาบเองเอาไปล้างเนี่ยไม่ได้เพราะว่าบางทีเขาแบบไปขู่พนักงานหรือว่าแบบดิ้นตกโต๊ะตกเตียงถ้ามันได้รับการกระแทกกระเทือนตรงช่วงท้องเนี่ยมันจะเป็นอันตรายต่อลูกในท้องได้แล้วแต่ว่าฟ่านๆนิ่งมากนะครับทุกคนนะเราจะสามารถอาบน้ำให้กับฟ่านๆได้แน่นอนนะครับทุกคนนะใช่ไหม เราต้องระวังตรงช่วงท้องเป็นพิเศษแล้วเวลายกเขาวางเขาเนี่ยต้องระวังมากๆอย่าไปจับช่วงท้องเขาอย่าไปบีบอย่าไปกดนะทุกคนนะอะไรฟง ผมอยากออกกล้องเหรอไหนทำเนียนทำเป็นมองตรงนั้นมันมีอะไรพี่เมย์ตรงนั้นมันมีอะไร
คงอยากออกกล้อง มันไม่มีอะไรเลย
ไม่มีมันไม่มีอะไรเลยอู้ทำเป็นเนียนอยากออกกล้องอู้อยากดังเอ๊ะเดินหนีไปแล้วมาลึกมาใส่มา ใส่เราไว้นะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำสปาให้กับฟ่านๆกันนะครับทุกคนนะแล้วก็อาบน้ำเตรียมคลอดกันหน่อยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมไปเอาน้ำอุ่นก่อนนะทุกคนนะปรับน้ำร้อนเป็น steam เลยนะทุกคนนะเดี๋ยวเอาไปผสมกับน้ำเย็นนะครับผมอุ้ยเอาฟองกังฟูอยากเป็นผู้ช่วยเหรอคะ วันครอบครัววันครอบครัวสุขสันต์แล้วผมได้เตรียมเซตนี้ไว้ให้ทุกคนครับดูนี่
โอ้โหนะ โหน่ารักมาก
รักใช่ไหม นี่ผมเตรียมเซตไว้ให้นะครับผมอากาศมันร้อนนะทุกคนมองข้างบนดูก็อาจจะแบบไม่สบายแล้วก็แยงตานะครับมานี่เรามีร่มเรนโบว์ให้เขานะครับแล้วก็มีสระอ่างนี้ไว้นะทุกคนนะนี่อันนี้มันค่อนข้างจะน้ำเย็นเห็นไหมผมก็เลยต้องเอาน้ำร้อนเนี่ยมาผสมโอ้น้ำร้อนมากโอเคเราใส่ไปเลยโอ้ น้ำน่าจะพอดีนะครับทุกคนนะผมลองก่อนโอเคอันนี้คืออุ่นเลยนะครับผมทุกคนนะมีเป็ดด้วย <laughs> เพิ่มความแบ๊วให้กับฟ่านๆนะลูกนะโอเคครับผมแล้วเราก็จะมีตรงจิ๊กซอว์นี้เอาไว้อาบน้ำให้ฟ่านๆหลังจากที่ทำสปาเสร็จนะทุกคนนะแล้วก็มีลูกบอลหน่อยนะครับผมไปนะครับผม
ไปเลยโอ้ย
นี่น่ารักน่ารักนะทุกคนนะแล้วก็มีอันนี้ให้ฟ่านๆฝึกเลี้ยงลูกนะครับทุกคนนะในฝักบัวเปิดฉีดหน่อยชิฮัลโหลมีใครโทรมาไหมแล้วก็ให้นมจุ๊บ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 ให้มันตั้งฝึกนะครับผมอันนี้ก็เป็นพ็อปที่พี่เมย์เตรียมมานะไม่เกี่ยวอะไรกันนะทุกคนนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นผงสปานะครับผมแล้วก็ครีมอาบน้ำของฟ่านๆนะทุกคนนะโอเคมาให้ทุกคนพร้อมแล้วนะครับทุกคนนะผมจะเปิดร้านทำสปาหมาณบัดนี้ ผู้จัดการหอผู้จัดการวันนี้มีลูกค้ามาด้วยผู้จัดการหอเอาหัวมาโขกกันหน่อยมาครับผู้จัดการ งงงง ฟันมานี่ลูก
ครูมา
ไม่ได้ชื่อฟันฟันชื่อบักเฟืองอันนี้บักเฟือง
ครู โอ
คุณแม่มาแล้วนะคะคุณแม่ลงอ่างก่อนค่ะคุณแม่โอเค
้
คุณแม่
แม
ผ่อ่นคลายไหมคุณแม่ผ่อนคลายไหมคะวิน้ำแบบอุ่นดีมากเลยนะทุกคนนะแบบเหมือนคล้ายๆแบบแช่ออนเซ็นอ่ะทุกคนมาลูกมาโอ้อะไรนะคะให้ป๊าป๊าลงมาด้วยเหรอ
เหรอ โอ้โห
ป๊าป๊าจะลงไปได้เหรอลูกป๊าลงไม่ได้ค่ะโอ้ผู้จัดการนี่มาเฝ้ากิจการได้ดีมากเลยผู้จัดการนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลงซองสปากันเลยนะครับทุกคนนะอันนี้ก็จะเป็นกลิ่นโรสนะครับผมกลิ่นกุหลาบนะครับหอมมากมันจะช่วยอะไรสปานี้มันจะช่วยบำรุงขนนะทุกคนนะทำให้ขนเนี่ยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ตัวหอมผ่อนคลายนะทุกคนนะ ว้าวเราทำการคนก่อนนะครับน้ำเหมือนน้ำลิ้นจี่เลยอ่ะทุกคน
กลิ่นหอมมาก
อร่อยอยู่อร่อย เอาล่ะทุกคนนะตอนนี้เราก็ทำสปานะทุกคนนะฟ่านๆก็ผ่อนคลายมากเพราะว่าช่วงด้านล่างมาดูครับตรงกลางนี่ฮะสบายมากนะตอนเนี้ยคือน้ำมันอุ่นนะทุกคนนะไม่เย็นเลยนะอุ่นพอดีเหมือนแบบมันคลายกล้ามเนื้อนะทุกคนนะเฮ้ยสบายไหมคะคุณลูกค้าคะมีบริการนวดหัวนิดนึงนะคะให้มันผ่อนคลายค่ะ โอเคค่ะไล่เลือดที่หัวนะคะ มีบริการจุ๊บจากคุณนี่พนักงานด้วยเป็นยังไงคุณลูกค้าผ่อนคลายนะคะ relax ค่ะ relax ค่ะโอเคค่ะ
ยิ้มใหญ่เลย
สบายใช่ไหมคะคุณลูกค้าค่ะโอ้อยากลงไปด้วยเด้กลัวสาพังไม่ได้หรอก
เออแค่ขาก็ไม่ได้แล้วอู
ทุกคน อาฟงครับเดี๋ยวรอบหน้าอาฟงอองฟองกังฟูนะลูกนะรอบนี้ให้ฟ่านๆก่อนนะฟ่านๆเป็นคุณแม่นะครับทุกคนนะทุกคนมาดูฮะทุกคนลองสังเกตที่ขนนะทุกคนนะอันนี้มันเป็นผงสปาสำหรับน้องหมาโดยเฉพาะนะทุกคนนะมันจะทำให้ผิวหนังของน้องหมาแล้วก็ขนน้องหมาเนี่ยสุขภาพดีนะครับทุกคนนะแล้วก็ตัวเนี่ยกลิ่นหอมมากทำให้น้องหมาเนี่ยรู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วเวลาป๊าป๊ากอดตอนกลางคืนก็จะรู้สึกว่าแบบมันหอมมากนะทุกคนนะเอ้ยคุณแม่ชอบไหมคะ เดี๋ยวลองลงไปหน่อยได้ไหมมันอุ่นขนาดไหนนะมันฟินไหมมันฟินมากเลยลูกเอ้ย
โอ้โห
มันฟินมากเลยลูกเอ้ย
อุ้ยฟองก็อยากลงแล้ว
ฟองลงไม่ได้ค่ะลูกเดี๋ยวฟองค่อยรอวันหลังนะคะเอาฟองก็อยากลงอ่ะทุกคนมันสบายจริงเว้ยมันผ่อนคลายมากขนาดผมเอามือลงมาทุกคนผมเป็นคนอ่ะผมยังรู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันผ่อนคลายแล้วมันลอยเลยอ่ะฮะทุกคนนะทางร้านเรามีบริการจากน้องเป็ดใจดีด้วยนะเวลาอาบน้ำนะเอามาดู คุณลูกค้าขอให้ลูกๆของคุณลูกค้าสุขภาพแข็งแรงนะ ฟ่านๆบอกปัญญาอ่อนจ้าเลยป๊าป๊า ลูกฝึกเลี้ยงลูก สมมติฟ่านเป็นลูกอันนี้เป็นแม่ไอ้นมกินลูกกินกินนมเขาไม่กิน วางมากินวางกินนมลองกินนมแบบนี้นะ นี่ลูกต้องทำแบบนี้นะโอ้ผ่อนคลายมากทุกคนดูนี่ฮะอันนี้คือรปภของร้านนะทุกคนนะ เดี๋ยวได้ยินไหมได้ยินไหมโอ้โหเห่าดังมากนะทุกคนนะโอ้โหแบบใครเข้ามาในร้านไม่ได้เลยนะผมบอกจริงๆนะเขากัดเสียหลักหมดนะทุกคนนะเขาไปลาดตระเวนอยู่ตอนนี้ลาดตระเวนนะทุกคนนะโอ้โห ดูเขาหงุดหงิดอะรปภคนเนี้ยหงุดหงิดจากอะไรแบบการที่ไม่ได้ทำสปาอะไรผมว่านะครับทุกคนนะรู้สึกแบบไม่ดีนะทุกคนเอ้ยน่ารักจังเลยไม่นะ ทำไมหนูสบายขนาดนั้นล่ะลูกสบายจนป๊าป๊าไม่กล้าหนูออกมาเลยทีนี้โอ้ยทุกคนแล้วดูสิดูหน้ารปภสิทีเนี้ยรปภอ่ะโอ้ป๊าป๊ารู้สึกผิดเลยอะลูกรปภมาลูกมาโอ้ยรปภก็อยากลงค่ะ พอใจยังคะพอใจยังอูขาสั้นขาสั้นอู้ฟินไหมสบายไหมโอ้อะไรอย่าบอกนะว่าอยากได้หมวกแบบพี่ฟ่านอีกโอ้ขอให้หมดเลย โอเคยังหนูโอเคยังพอใจยังคุณรปภโอ้ยเดี๋ยวเราเป็นคุณแม่ก่อนก็ได้ค่ะลูก
แย่หมดเลย
คนน่ารักเลยน่ารักที่ผายเลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฟังน่ารักจังเลย ฟันแล้วอาฟงอ่ะทีนี้ดูดิ
โอ๊ย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอาบน้ำกับป๊าตอนเย็นโอเคโอเคโอเคลูกผู้ชายกังฟูอาฟงแล้วก็ป๊าป๊าต้องอยู่ด้วยกันนะลูกนะให้สาวๆเขาสปาไปก่อน
น่ารัก
ทุกคนสังเกตด้วยปกติอองฟองจะเป็นหมาที่อยู่นิ่งไม่ค่อยได้นะทุกคนนะจะแบบเดินไปเดินมาตามใจนะทุกคนนะนั่นแสดงว่าเขารู้สึกสบายนะทุกคนเขาเลยแบบว่าอยู่แบบนี้เห็นไหมโอ้โห มันชิลเกินดูแต่ละตัวนิ่งหมดไม่มีขยับเฮ้ยมันฟินขนาดนั้นเลยเหรอวะสุดๆเลยเหรอวะเอามาไหนๆก็ลงมาแล้วมาลงกับหมาพี่ฟันๆมา น้องฟองว่ายน้ำทำไมล่ะลูกป๊าป๊าไม่ได้พามาว่ายน้ำค่ะ
อุ้ย ฟองว่ายน้ำ
เฮ้ยไม่ใช่สปานะนั่นมันเป็นสระว่ายน้ำนะน้องฟองจะโชว์ให้ดูว่าอย่างนี้พี่ฟันฟันพี่ฟันทำไม่ได้หรอกสิเพราะพี่ฟันฟันขายาวต้องขาสั้นแบบฟองขาสั้นถึงจะว่ายน้ำได้เพราะขาไม่ถึงฟองว่ายน้ำได้ไว้อิจฉาฟองอะชี ฟองไม่เห็นจะอิจฉาพี่ฟ่านๆเลยไม่เลยไม่เลยนะไม่ได้เสียงสูงเลยน้องฟองไม่เคยอิจฉาใครเพราะว่า my name is ฟอง What's your name ทุกคน you know what's my name? My name is ฟองโอ้ยปลาลูกปลามาทุกคนนะเดี๋ยวตอนนี้เราก็ทำสปาเสร็จเรียบร้อยโอ้สุดยอดเลยนะครับลูกมาเดี๋ยวผมจะโชว์วิธีการอุ้มฟ่านๆให้ดูนะครับผมมือของเรานะช้อนไปที่ช่วงหน้าอกของฟ่านๆยกขึ้นมาก่อน แล้วก็ช้อนก้นไปเขาเบาๆนะทุกคนนะแล้วก็ยกขึ้นมา
โอ้
แล้วก็วางเบาๆนะทุกคนนะโอเคแล้วจิ๊กซอว์ของกูพังตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยชิบหาย
อูนั่งไง
เอาชิบหายแล้วมันก็เละประมาณนี้นะครับทุกคนนะผมก็พยายามแล้วนะทุกคนนะทำให้มันดูดีที่สุดมาเดี๋ยวเราอาบน้ำกันต่อทุกคนมาดูนี่ฮะทุกคนนะในสุนัขที่ท้องนะครับทุกคนนะตรงจิมิเขานะครับทุกคนนะมันจะเป็นเมือกออกมาทำให้แข็งตัวอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนนะเนี่ยมันจะเป็นเมือกใสๆที่ออกมาแบบจากคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะครับทุกคนนะผ่านอวัยวะเพศแล้วคราวนี้มันแข็งตัวมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนะอาบน้ำกันดีกว่าไปโอเคทำการอาบน้ำกันนิดนึงนะคะโอ้โหสบู่ทุกคนพี่เมย์บอกว่าอันนี้ถูสบู่ด้วยนะโอเคถูให้พี่เมย์หน่อยนะทุกคนนะโอเคนะสบายใจแล้วนะโอเคถูสบู่กันหน่อยนะครับผมโอเคคุณแม่ขาคุณแม่นั่งลงก็ได้ค่ะลูกไปคุณแม่
มีสบู่ด้วยนะ เออแค่นั้นแหละ
อาบน้ำให้คุณแม่หน่อยหอมแน่เลยหนาวไหมคะ โอ้ยทำไมทำหน้างงอะ ถ่ายอะไรวะถ่ายอะไรนั่งหนาวะคนอาบน้ำอยู่ก็มาถ่ายนมเขา อาบน้ำให้หนู อาบน้ำให้หนูมากี่ปีแล้วนี่ฮึเลี้ยงหนูมา4 ปีน่าจะอาบน้ำให้หนูมาเกือบจะ100 ครั้งแล้วนะทุกคนนะ อาบน้ำให้หนูมาเกือบจะ100 ครั้งแล้วใครจะรู้ว่าอยู่ๆวันหนึ่งหนูจะท้องให้ป๊าป๊าคะเนี่ยความรู้สึกของผมเหมือนมีลูกแล้วลูกมีหลานให้ครับทุกคนนะเพราะว่าผมรักฟ่านๆเหมือนลูกอะทุกคนนะรักมากมากนะทุกคนนะก็นี่แหละครับทุกคนมันเป็นความสุขของคนที่เลี้ยงหมาใครที่เลี้ยงหมาก็จะเข้าใจนะทุกคนนะยิ่งตอนที่แบบเป็น moment แรกที่เขากำลังจะมีลูกให้เราอะทุกคนนะผมก็แบบอยากจะแบบดูแลเขาให้ดีๆที่สุดนั่นแหละก็เต็มที่ครับทุกคนนะไม่ต้องห่วงนะผมอยากให้ลูกของเขาปลอดภัย3ตัวเลยนะที่ออกมาทุกคนอีก2วันก็จะไปอัลตราซาวด์ไปคุยกับหมออีกทีนึงด้วยนะครับว่าวิธีการคลอดจะเป็นแบบไหนนะทุกคนนะเสร็จแล้วค่ะเดินเล่นก่อนไปฟองมาฟองฟองตาฟองแล้วอาชีพอันนี้นี่เอ้ยตาฟองแล้วนะน้องฟองก็ท้องหรือเปล่าคะทำไมมันป่องป่องคะ
ท้องลม
น้องฟองท้องลมเหรอ
ใช่
โอ้ยน้องฟองท้องไม่มีลูกเหรอ ไอตัวนี้มันตัวเล็กนะทุกคนนะต้องรีบอาบนะเพราะว่ามันขี้หนาวมากไม่เหมือนฟ่านๆนะทุกคนหนูอยากอาบเองนะป๊าป๊าไม่ได้บังคับนะตอนแรกอะนะใครให้เดินเข้ามา เนี่ยเราก็ต้องไปเป่าขนเนี่ยเห็นไหมเช็ดก้นเลยเช็ดก้นเลยถูก้นหนูเลยถูก้นหนูต้องทำหน้ายังไงเลย เป็นยังไงล่ะฟองฟองเพิ่งอาบน้ำมาเมื่อวานเองนะครับทุกคนนะวันนี้อาบอีกแล้ว2 วันแล้วไปรีบอาบเดี๋ยวไม่สบาย
โหดูท่า
สบายนะคุณนายเขาอะแหละเนาะโอ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะคุณแม่อาบน้ำเสร็จแล้วนะจ๊ะตัวหอมนะจูอาจีอาปูใส่เสื้อนิดนึงนะคะ ให้ความอบอุ่นร่างกายกับลูกๆหลานๆนะคะไม่เสื้อมันใหญ่จังวะพี่เมย์
ใช่ตัวใหญ่
เสื้อแบบโอ้ยป้าใส่แล้วดูแมนมากอะลูกน้องฟองอยากเอาอีกแล้วเหรอทุกอย่างเลยนะจูนะเจ๊ยังใส่ไม่ได้นะคะไม่ได้ค่ะโอเคมาลูกมาแล้วใส่เสื้อให้นะลูกๆค่ะ โอ้ยใจจะปุ๊บทำไมมันดูหล่อจังอะทุกคนนะดูดิโอ้โหฟ่านๆทำไมหล่อจังเลยล่ะลูกโอ้ยเฮ้ยน้องเที่ยวพี่ป่ะน้องนะนี่อย่าเก่าเด้อมึงอย่าเก่าเด้อโอ้โหอันนี้เด็กฟ่านๆเหรอลูกหรืออะไรยังไง แฟนกันเหรออันนี้
แฟนกัน
แฟนกัน อันนี้กิ๊กโอเคตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับผมทำสปาเรียบร้อยนะครับผมโอ้ไหนต้องหอมไหม
หอมไหม
หอม โอ้ได้กลิ่นกุหลาบเลยครับทุกคนนะ
โอ้โห
โอ้โห
กลืนกินมาแล้วเนี่ย
หอมมากๆเลยทุกคน โอเควันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับหมาของเราทุกตัวสุขภาพดีแข็งแรงไม่ป่วยนะทุกคนนะถ้าเกิดหมาใครป่วยที่บ้านแล้วจะไปอาบน้ำเนี่ยอาบได้แต่ต้องเบาๆแล้วและที่สำคัญดูว่าหมามันป่วยอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดมันป่วยเป็นหวัดอยู่ก็ไม่ต้องอาบเอาอะไรมาเช็ดตัวก็พอนะทุกคนนะอ่ะยิ้มแล้ว ที่ยิ้มไม่ได้เจ้าชู้นะเลยแค่เอ็นดูในคนน่ารักว่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนึงเดี๋ยวอีก2วันผมพาฟ่านๆไปอัลตราซาวด์อีกทีนึงนะครับผมแล้วเราก็มาดูกันว่าฟ่านๆจะสุขภาพเป็นยังไงนะทุกคนนะไปลูกไปสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีไม่ได้นะทุกคนนะเอาอุ๋งอุ๋งแทนแล้วกันอุ๋ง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 ป้าหน่อยค่ะ อุ๋ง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 ลงมาอุ๋งอุ๋งลงมา บ๊ายบายไปบ๊ายบายบ๊ายบาย น้องฟองด้วยน้องฟองด้วยน้องฟองอิจฉาแล้วเนี่ยน้องฟองอิจฉาแล้วเนี่ยบ๊ายบายบ๊ายบายน้องฟอง you know who I am น้องฟอง My name is ฟอง อยู่ดีๆก็เกิดรู้สึกอิจฉา เห็นฟานอาบน้ำเห็นเข้าสปาก่อนฟอง เดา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 จังไหนก็บ่รู้น้องฟางน้องฟางว่า you doing เอ้าเอาถ่ายอยู่แล้วบ๊ายบาย
เขินต้องเขินเหรอ
โอ้ยแย่แล้วคลิปหลุดฟอง
โอ้ย